ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยินกับหู บรรพบุรุษของพวกข้าพระองค์เล่าให้ฟังถึงพระราชกิจซึ่งพระองค์ทรงทำในสมัยของพวกเขาในสมัยโบราณกาลนั้น พี่น้องครับเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ของคนยิวที่จะถ่ายทอดประสบการณ์นะครับต่างๆที่ เขามีกับพระเจ้าประสบการณ์ที่พระเจ้าช่วยเหลือเขาออกจากประเทศอียิปต์มาสู่แผ่นดินอิสราเอลถ่ายทอดมายังลูกลูกหลานๆของเขาทุกวันนี่เป็นหน้าที่ที่กำหนดไว้เลยครับเป็นหน้าที่ของพ่อแม่คริสเตียนที่จะเป็นพยานถึงความสัตย์ซื่อที่พระเจ้าทรงมีต่อพวกเขาในอดีตให้ลูกหลานฟังเช่นเดียวกัน เพื่อทำให้ลูกหลานเกิดความเชื่อที่หนักแน่นมั่นคงในพระเจ้า ยิ่งพ่อแม่ นะครับหรือแม้กระทั่งพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณก็คือผู้นำในคริสตจักรหรือผู้เลี้ยงในคริสตจักรพูดถึงสิ่งที่ เป็นประสบการณ์ระหว่างเขากับพระเจ้าหรือการอวยพรที่พระเจ้าทรงมีต่อพวกเขาในอดีตมา มากเท่าใดก็ยิ่งจะทำให้ลูกหลานไม่ว่าจะเป็นลูกหลานฝ่ายธรรมชาติหรือลูกหลานฝ่ายวิญญาณสมาชิกของเรา เข้มแข็งมั่นคงกับพระเจ้ามากขึ้นเท่านั้นยิ่งฟังบ่อยครั้งยิ่งฟังทุกวันเลยก็จะยิ่งให้มีความเชื่อที่หนักแน่นมั่นคงในทางของพระเจ้าเหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับโฆษณาสินค้านะครับที่พยายามทำให้สินค้าของพวกเขาเข้าไปจับจองพื้นที่ในสมองของผู้บริโภค ในช่องทางต่างๆซ้ำๆกันไม่ว่าจะเป็นป้ายโฆษณาข้างทางด่วนไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์โฆษณาไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเจ้าของแบรนด์เนมเหล่านี้ก็จะพยายามนะครับ ให้เห็นโลโก้ของสินค้าให้เห็นภาพของสินค้าให้เห็นได้ยินเสียงโฆษณาพูดถึงสินค้าอยู่บ่อยๆให้มันไปจับจองพื้นที่ในสมองของคนที่ได้ยินนะครับเขาอาจจะคิดว่ามันจะไม่มีอิทธิพลต่อเขาแต่จริงๆแล้วเมื่อถึงเวลาวันหนึ่งที่เขาต้องการที่จะต้องซื้อสินค้า ประเภทนั้นๆเขาก็จะนึกถึงยี่ห้อหรือแบรนด์ที่ ได้ยินได้ฟังมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ฝังลงไปในสมองของเขาและทำให้เขาได้ตัดสินใจที่จะเลือกซื้อสินค้าชนิดนั้นอันนี้ก็เรียกว่ากลยุทธ์ทางการตลาดที่ผู้ นะครับเจ้าของบริษัทนะครับพยายามนะครับทำให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคนั้นได้รับรู้ได้จดจำข้อมูลข่าวสารโลโก้ของสินค้าของตัวเองเมื่อถึงเวลาเขาก็จะเลือกซื้อคล้ายๆกันละครับ การกระทำซ้ำหรือการทำบ่อยๆของคุณพ่อคุณแม่ก็จะส่งผลต่อลูกอย่างนั้นเช่นเดียวกันพี่น้องครับ ครอบครัวคนยิวนะครับเข้มแข็งในความเชื่อมากนะครับแล้วก็เป็นประเทศเดียวที่มีนะครับประวัติศาสตร์ที่ยาวนานที่อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับหลายพันปีแล้วนะครับคนยิวนะครับรักษาภาษารักษาวัฒนธรรมไว้ได้นะในขณะที่ชนชาติอื่นๆรุ่นราวคราวเดียวกันก็อาจจะไม่สามารถจะรักษาประเพณีวัฒนธรรมและภาษาได้แต่คนยิวยังอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เพราะอะไรครับเพราะครอบครัวคนยิวเขา ถ่ายทอดวัฒนธรรมถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนะครับเป็นหน้าที่ของพ่อแม่คนยิวเลยนะครับที่จะบอกเล่าพระพรบอกเล่าสิ่งที่พระเจ้าทรงมี พระพรในชีวิตของเขาพระเจ้าช่วยเหลือเข้ามาในอดีตให้ลูกหลานฟังอย่างสม่ำเสมอ ท่านส่งผลทำให้ครอบครัวของคนยิวมีความเชื่อหนักแน่นในพระเจ้าในพระเยโฮวาอย่างมากมายแม้บางครอบครัวอาจจะยังไม่เชื่อในพระเยซูแต่เขาเชื่อในพระเยโฮวาพระเจ้าของเขาอย่างหนักแน่นมั่นคงเพราะเขาถูกถ่ายทอดมาจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก เป็นระบบด้วยการสอนด้วยการร้องเพลงด้วยการมีเทศกาลต่างๆที่บอกเล่าถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงทำต่อพวกเขาในอดีต พี่น้องครับนั่นเป็นตัวอย่างที่ดีที่เราซึ่งเป็นคริสเตียน พ่อแม่ก็ควรจะทำอย่างนั้นกับลูก หรือผู้นำคริสตจักรก็ควรจะทำอย่างนั้นกับสมาชิกของเราคือขอบพระคุณพระเจ้าให้ลูกหลานฟังอย่างสม่ำเสมอดังนั้นในโบสถ์ของเราที่คริสตจักรของเราเมล็ดพันธุ์ก็ทุกอาทิตย์เลยจะต้องมีคำพยานชีวิต เพราะคำพยานชีวิตนั้นทำให้คำเทศนานั้น จับต้องได้ทำให้คำเทศนาที่เป็นทฤษฎีนั้น กลายมาเป็นภาคปฏิบัติว่ามีบางคนที่เป็นอย่างนั้นแล้วจริงๆเพื่อจะหนุนใจคนอื่นๆที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันให้เขามีความหวังและกำลังใจเราจึงฉายคำพยานชีวิตของสมาชิกของเราทุกๆวันอาทิตย์ในกลุ่มแคร์เราจึงหนุนใจให้สมาชิกของเราได้แบ่งปันคำพยานแบ่งปันพระพรที่พระเจ้าได้ทรงทำกับพวกเขานะครับให้กับคนอื่นๆที่เป็นสมาชิกนะครับหรือผู้สนใจได้ฟังเพื่อจะได้รู้จักกับพระเจ้านี่ก็คือการที่เราพูดถึงพระพรของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอส่งผลให้สมาชิกของเรา มีความเข้มแข็งมีความเชื่อว่าเมื่อเขาเจอเหตุการณ์อย่างนั้น เขาเองก็จะได้รับการช่วยกู้ จากพระเจ้าเช่นเดียวกันเมื่อลูกเจอเหตุการณ์อย่างนั้นในอนาคตลูกก็จะจำได้ว่าพระเจ้าเคยช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องธุรกิจที่ล้มและฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างไรพระเจ้าช่วยเหลือทำให้ทุกอย่างที่เสียหายไปดีกลับขึ้นมาได้อย่างไรเมื่อถึงเวลาที่เขาเจอประสบการณ์เขาจะไว้วางใจพระเจ้าผมอยากจะหนุนใจพ่อแม่ทุกท่านนะครับ ก่อนนอนอยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้อธิษฐานกับลูกๆและก็ได้แบ่งปันพระพรพ่อแม่ก็อาจจะแบ่งปันพระพรก่อนว่าวันนี้พระเจ้าอวยพระพรอะไรคุณพ่อคุณแม่และคุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะถามลูกว่าวันนี้ลูกมีเรื่องอะไรอยากจะขอบคุณพระเจ้าหรือไม่ หลังจากที่ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งปู่ทั้งย่าได้แบ่งปันสั้นๆแล้วเราก็จะอธิษฐานด้วยกันในครอบครัวก่อนที่จะเข้านอน ดังนั้นลูกหลานของเรา ก็จะได้ยินถึงคำขอบคุณพระเจ้าและทำให้เขาหนักแน่นมั่นคงอย่าทำตรงกันข้ามนะครับคุณพ่อคุณแม่ผมบอกให้เราขอบคุณพระเจ้า เล่าคำพยานที่ดีที่พระเจ้าทำกับท่านให้ลูกฟังผมไม่ได้บอกให้ท่านบ่นต่อว่าพระเจ้า ผมไม่ได้บอกให้ท่านนะครับพูดไม่ดีเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องที่คริสตจักรเรื่องเกี่ยวกับผู้รับใช้พระเจ้าให้ลูกของท่านฟังเราจะปลูกฝังสิ่งที่ดีให้กับลูกหรือเราจะปลูกฝังสิ่งที่ไม่ดีให้กับลูกเราจะพูดถึงพระเจ้าพูดถึงผู้รับใช้พระเจ้าในแง่ดีให้กับลูกหรือเราจะพูดถึงพระเจ้าและผู้รับใช้ของพระองค์ในแง่ไม่ดีเราจะบ่นต่อว่าพระเจ้าให้กับลูกฟังหรือไม่เมื่อเราใส่อะไรลงไป เด็กก็จะรับนะครับเหมือนกับที่โฆษณาในโซเชียลมีเดียในทีวีเมื่อพูดซ้ำบ่อยๆ ผู้บริโภคก็จะ ต้องคล้อยตามในวันหนึ่งเมื่อเขาต้องตัดสินใจซื้อนะครับสินค้าตัวนั้นเช่นเดียวกันครับเมื่อเราพูดในสิ่งที่ดีๆเมื่อเราพูดขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราบอกเล่าประสบการณ์ที่พระเจ้าได้ทรงทำกับชีวิตของเราให้ลูกของเราฟังทุกคืนก่อนนอนเลยพี่น้องอะไรจะเกิดขึ้นครับพี่น้องกำลังเสริมสร้างความเชื่อพี่น้องกำลังทำให้ลูกนั้นมีภูมิต้านทานในอนาคตเมื่อเขาเจอปัญหาต่างๆที่อาจจะคล้ายๆหรืออาจจะแตกต่างจากปัญหาของคุณพ่อคุณแม่เขาจะมีความเชื่อเขาจะระลึกได้ว่าเรื่องนี้เขาเคยได้ยินมาจากคุณพ่อคุณแม่หลายปีแล้วว่าพระเจ้าช่วยคุณพ่อคุณแม่มาแล้วอย่างไรขณะนี้ถึงเวลาที่เขาต้องการการช่วยเหลือจากพระเจ้าเหมือนกันแล้วและพระเจ้าที่ช่วยพ่อแม่เขามาได้อย่างไรก็จะช่วยเขาได้อย่างนั้นนั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเรานะครับ บอกเล่าถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำต่อเราให้กับลูกของเราฟัง เราต้องถามคำถามตัวเราเองในวันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนว่าเราพูดอะไรกับลูก เกี่ยวกับพระเจ้าเราพูดสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดี ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าเราจะ บอกเล่าถึงพระราชกิจของพระเจ้าที่ทรงทำต่อชีวิตของเราให้ลูก หลานของเราได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อเป็นการถ่ายทอดมรดกแห่งความเชื่อลงไปในชีวิตของลูกหลานของเราเพื่อเขาจะหนักแน่นมั่นคงเมื่อเขาเจอกับการทดลองในอนาคตเราขอพระเจ้าช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ที่จะไม่ลืมได้เล่าพระราชกิจของพระเจ้าให้ลูกฟังก่อนนอนทุกๆคืนเอาขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนไม่สบายหรือเจ็บป่วยธรรมลูกาบทที่9ข้อที่1ข้อที่2บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือสิ่งใดเมื่อเราออกคำสั่งสิ่งนั้นก็ต้องเชื่อฟังเรา เราจะออกคำสั่ง ไล่โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากชีวิตร่างกายของเราพร้อมกันอาเมนไหมครับ พร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ ที่อยู่ในร่างกายสิ่งแปลกปลอมทุกอย่างเราขอสั่งในนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงออกไปจากทุกร่างกายที่กำลังฟังอยู่เดี๋ยวนี้ อาเมนขยับตัวนะครับถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามัวเศร้าตรมอย่ามัวชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อา
เมน พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่าน และ มอบสันติสุข